A really big fucking hole coming right up.
สวัสดีและขอปูเสือต้อนรับเข้าสู่ Ubiverse อี พี ที่ ห้า กันนะครับทุกคน เรามาอยู่ด้วยกันสบายๆแบบนี้นะฮะทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เหมือนเช่นเคยนะฮะในคลิปก่อนเนี่ยเราติดการบ้านคุณผู้ฟังเอาไว้นะครับว่าเราเนี่ยจะมาเล่าวีรกรรมของมือสังหารในตำนานอีกสามคนด้วยกันต่อจากในตอนแรกที่เราเนี่ยเล่าเรื่องของกูหลานอิลตานี่แล้วก็ปู่ดาเรียสไปนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้นะฮะขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิป Ubiverse อี พี ที่สี่นะครับที่เราเล่าประวัติของมือสังหารสามคนก่อนหน้าเอาไว้นะครับหรือไม่งั้นก็จะฟังเทปนี้ไปก่อนแล้วก็ย้อนกลับไปฟังเทปก่อนหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับแหมแนะนำแบบนี้ไม่รู้จะแนะนำทำไมนะครับเอาละครับเอาเป็นว่าอย่าลืมไปฟังกันทั้งสองตอนเลยนะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีนะครับก็ฟังทุกตอนเลยนะครับที่เราทำออกมาเอาละครับ intro กันอิ่มแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการเดินทางไปยังแผ่นดินใหญ่ไปรื้อฟื้นวีรกรรมของมือสังหารคนนี้กันเลยดีกว่านะฮะนามของเขานั่นก็คือ Wei Yu นะครับถามว่าชายคนนี้เนี่ยไปทำวีรกรรมอะไรเอาไว้นะฮะมือสังหารรุ่นหลังเนี่ยเขาถึงได้ลงทุนหล่อรูปปั้นนะฮะเอาแกมาวางไว้อยู่ในวิลล่านะครับคือว่าแกเนี่ยแค่ได้ชื่อว่าเป็นคนสังหารจินซีฮ่องเต้แค่นั้นเองเลยฮะและอาวุธที่ใช้สังหารจักรพรรดิจีนคนแรกนั่นก็คือหอกที่แกถืออย่างที่เราเห็นอยู่ในรูปปั้นนั่นแหละคุณผู้ฟังเอาเข้าจริงรายละเอียดเรื่องวิธีลอบสังหารจินซีฮ่องเต้ของ Wei Yu เนี่ยยังไม่มีบอกนะครับว่าแกทำยังไงแกร่วมมือกับใครแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจนะครับก็คือหอกที่แกถือครับผมเพราะว่ามันน่าจะผมย้ำนะครับว่าน่าจะนะครับเป็นหอกที่มีชื่อตั้งตามมือสังหารที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับชื่อจิงเคอนะครับผมคำถามตามมาอีกครับว่าจิงเคอคือใครจิงเคอนะครับได้ชื่อว่าเป็นคนที่พยายามจะสังหารจินซีฮ่องเต้ในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับถึงสุดท้ายแล้วเขาจะทำงานนี้ไม่สำเร็จแต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยก็ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือชีวประวัตินักลอบสังหารนะครับและคนรุ่นหลังเนี่ยก็มีการเอาวีรกรรมของพี่แกนะครับไปสร้างเป็นผลงานเยอะแยะเลยนะครับเอาที่ดังๆเลยก็คือหนังเรื่องฮีโร่ของจางอี้โหมนะครับฉายปี สองพันสาม นะฮะเกิดทันกันไหมล่ะครับน้องๆหนูๆยี่สิบ ปีเลยนะฮะยี่สิบ ปีเลยถ้าใครยังไม่เคยดูนะฮะแนะนำว่าให้ลองไปหาดูนะครับหนังสนุกมากเอาละครับกลับมาเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับแล้วจิงเคอกับหอกของ Wei Yu เนี่ยมันมาเชื่อมโยงกันได้ยังไงในหนังสือการ์ตูนนะครับ Assassin's Creed Dynasty บทที่ สาม สิบสี่ นะครับ มีฉากสำคัญอยู่ฉากหนึ่งนะฮะ ที่ตัวเอกเนี่ยได้เดินเข้าไปในคลังอาวุธของมือสังหาร แล้วก็เจอกับหอกเล่มหนึ่งฮะ คนที่นำทางเข้ามาเล่าให้ฟังว่า เออ ไอหอกเล่มนี้เนี่ย มันเป็นหอกตั้งแต่ยุคฉินเลยนะ แล้วมันก็มีชื่อว่าจิงเคอ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงเลยแหละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามีโอกาสนะครับที่หอกของ Wei Yu เนี่ยก็น่าจะเป็นหอกที่มีชื่อจิงเคอเล่มนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่าอะไรๆเนี่ยมันก็ดูชี้นำให้เป็นไปในทางนั้นทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าจะให้เรียงเหตุการณ์นะครับก็คือมีการลอบสังหารจินซีฮ่องเต้ครั้งแรกนะครับ ซึ่งจิงเคอเนี่ยเป็นตัวเล่นคนสำคัญที่เขาเนี่ยทำไม่สำเร็จครับ ต่อมาวีรกรรมของจิงเคอก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับมือสังหารรุ่นหลังนะครับ จนมีการเอาชื่อของเขาเนี่ยไปตั้งเป็นชื่อหอก แล้ว Wei Yu เนี่ยก็เอาหอกเล่มนี้ไปสังหารจินซีฮ่องเต้จนสำเร็จครับ นับว่าเป็นการสานต่องานของจิงเคอจนลุล่วงนั่นเองฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่ทฤษฎีลอยอยู่ในอากาศเท่านั้นนะฮะ แต่ผมว่าอีกไม่นานนะฮะเราก็จะรู้เรื่องของ Wei Yu มากกว่านี้แน่ๆครับเพราะว่าใน Assassin's Creed เจ็ด หรือว่าภาคหยกก็กำลังจะมาแล้วนะครับ แล้วก็มีฉากหลังเป็นยุคของจินซีฮ่องเต้ด้วย แทบจะ confirm ได้เลยนะครับว่ายังไงยังไง Wei Yu เฮียแกก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าจะมาในบทบาทไหนเดี๋ยวคงต้องคอยดูกันนะครับ และผมก็แอบอยากรู้นะครับว่าจิงเคอในโลกของ Assassin's Creed เนี่ยเขาจะเป็นสมาชิกภาคี Hidden One ด้วยใช่ไหม คือชงบทมาขนาดนี้นะฮะ ทีมเขียนบทก็ไม่น่าเอาไปเททิ้งแล้วใช่หรือเปล่าฮะ มีอะไรให้มันน่าติดตามจริงๆนะครับกับภาคเจ็ดนะครับผม เอาละครับมือสังหารในตำนานคนต่อไปนะฮะเขามีชื่อว่า Leonius มือสังหารแห่งจักรวรรดิโรมันครับ ย้อนไปไกลถึงช่วงศตวรรษแรกนะฮะ คืออ่ะเอางี้นะฮะ ผมจะให้ทายกันดีกว่านะครับว่าชายคนนี้เนี่ยไปฆ่าใครที่เป็นคนใหญ่คนโตในยุคนั้นนะฮะ ลองทายดูครับ ติ๊กตอก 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 ติ้งเฉลยนะฮะ บอสใหญ่ของ Leonius ก็คือจักรพรรดิคาลิกุลาฮะ จักรพรรดิที่เรามักจะได้ยินชื่อเสียงว่าเป็นจักรพรรดิใจโฉดและมีความวิปริตวิปลาสอยู่ในหลายแง่มุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางเพศ เรื่องความดุร้ายนะฮะ แล้วก็มีการกระทำที่ฟังดูแล้วก็ <laughs> ตลกปนงงๆนะครับ อย่างเช่น การที่คาลิกุลานะฮะ เคยเตรียมการจะแต่งตั้งม้าสุดรัก ให้ได้รับตำแหน่งกงสุล <laughs> แล้วอีกวีรกรรมที่โดดเด่นมากนะครับ ก็คือการสั่งทำลายรูปปั้นเทพเจ้า แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยหันมาบูชาแกให้เป็นเทพซะเองครับ คุณผู้ฟัง <laughs> แม่ไปให้สุดครับ <laughs> อ่ะ เรื่องนี้จะจริงเท็จแค่ไหนนะฮะ เราก็ทำได้แค่ฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องการแปะป้ายคนอื่นว่าเป็นคนบ้าเนี่ย มันเป็นลูกไม้สกปรกทางการเมืองที่มันน่าจะมีให้เห็นอยู่ในทุกที่นะฮะ คงต้องปล่อยให้นักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาถกเถียงตบตีหาความจริงกันต่อไปกันจะดีกว่านะฮะ กลับมาที่ Leonius ของเรากันดีกว่านะฮะ แกก็รู้ว่าคาลิกูลาเนี่ยมีพวกภาคีโบราณนะครับคอยชักใยอยู่เบื้องหลังอีกแล้ว Leonius เนี่ยจึงวางแผนไปแทงเขาตายตรงระเบียงทางใต้ดินใต้เนินพลาทายง่ายๆแบบนั้นเลยฮะ ซึ่งรายละเอียดของวิธีการลงมือเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้อะไรมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าในบรรดามือสังหารแห่งตำนานทั้งหมดเนี่ย Leonius น่าจะเป็นคนที่เรามีประวัติเขาน้อยที่สุดแล้วล่ะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะโผล่มาในเกมต่อๆไปของ Assassin's Creed หรือเปล่านะฮะหรือว่าอาจจะไปโผล่ในสื่อรูปแบบอื่นหรือเปล่านะครับผม และสำหรับมือสังหารคนสุดท้ายของวันนี้นะฮะคนนี้เนี่ยตัวจี๊ดไม่แพ้ปู่ดาเรียสเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นมือสังหารที่มีฝีมือเก่งกาจที่สุดคนหนึ่งเลยครับนางก็คืออาญามือสังหารที่สืบสายเลือดมาจากคาซันดราแห่งกรีกครับเธอจึงมีความเป็นลูกครึ่งอียิปต์และก็กรีกอยู่ในตัวด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งในหัวหอกคนก่อตั้งภาคี Hidden One ซึ่งก็จะเป็นภาคีมือสังหารที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับ อาญาหรือต้องพูดว่าอาญาแห่งอเล็กซานเดรียนะครับเพราะว่านางเกิดที่นั่นครับแต่ว่าอาญาเนี่ยไปใช้ชีวิตวัยเด็กจริงๆที่ศิวะบ้านของบาเยงนะครับแล้วทั้งสองเนี่ยก็ปิ๊งปังกันนะฮะจนในที่สุดก็ได้ลงเอยด้วยการแต่งงานในวัยเพียงสิบห้าปีแม้พ่อของบาเยงนะครับจะไม่เห็นด้วยก็ตามนะฮะ ต่อมาอาญาก็ได้ตั้งท้องนะครับแล้วก็ให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าเคมูครับ ลูกชายคนที่บาเยงนะครับพยายามจะสอนวิถีแห่งเมจใจให้แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุที่พวกภาคีโบราณนะครับจับตัวสองพ่อลูกไปในเหตุการณ์นั้นนะฮะบาเยกพยายามจะพาลูกตัวเองหนีแต่ว่าเขาเนี่ยได้ทำพลาดครั้งใหญ่นะฮะนั่นก็คือเขาพลั้งมือไปฆ่าลูกชายตัวเองเข้านะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าบาเยกแล้วก็อาญาเนี่ยจะต้องผูกพยาบาทอยากตามล่าหัวพวกภาคีโบราณแล้วก็แก้แค้นให้กับลูกชายนะฮะซึ่งพออาญาสืบไปนะฮะก็ได้ความว่าพวกภาคีโบราณเนี่ยน่าจะทำงานรับใช้ให้กับปโตเลมีที่สิบสามที่ครองอียิปต์อยู่ในตอนนั้นนะฮะอาญาก็เลยมอบ Hidden Blade ของปู่ดาวเรียสนะฮะที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาให้บาเยกแล้วก็ให้เขาเนี่ยเอาไปใช้ตัดนิ้วเออไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาไปใช้ฆ่าคนจากภาคีโบราณนะฮะพวกงูพิษแห่งอียิปต์ครับผม และเหตุการณ์หลังจากนั้นนะฮะอพอลโลโดลัสแหมชื่อเรียกยากจริงเห็นว่าอาญาเนี่ยเป็นคนเก่งนะครับมีความสามารถก็เลยพาไปทำความรู้จักกับคลีโอพัตราที่เจ็ดเพื่อฝากฝังให้เป็นเด็กเดินงานนะครับซึ่งอาญาเนี่ยก็ได้ไปชักชวนให้บาเยกมาทำงานนี้ด้วยกันเรื่องกังวลใหญ่สุดของคลีโอพัตราตอนนั้นนะฮะก็คือนางเนี่ยต้องการจะชิงบัลลังก์จากปโตเลมีที่สิบสามให้ได้ซึ่งแผนการที่ดีที่สุดก็คืออาญาและบาเยกเนี่ยต้องพาคลีโอพัตรานะครับไปกระชับสัมพันธ์กับนายพลผู้ยิ่งใหญ่จูเลียสซีซ่าแล้วก็ตามภาษาการเมืองแบบโลกโบราณนะครับทั้งสองเนี่ยต้องแต่งงานกันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองตัดช่องไม่ให้ปโตเลมีที่สิบสามเนี่ยเมื่อจับมือเป็นพันธมิตรกับซีซ่านั่นเองครับ แต่เมื่อคลีโอพัตรานะฮะได้ขึ้นครองบัลลังก์สมดังใจแล้วนะครับ บาเยกกับอาญาเนี่ยก็เพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าไอ้ฟลาวิอุสแล้วก็เซปติมิอุสนะครับที่เป็นสมาชิกของภาคีโบราณนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีส่วนร่วมในการตายของลูกชายพวกเขาแบบตรงๆกันเลยนะฮะมันไปดึงทั้งคลีโอพัตราแล้วก็ซีซ่านะครับมาเข้าฝ่ายภาคีโบราณเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหร้องชิดกันเลยทีเดียวนะฮะงานนี้ยากแล้วฮะเพราะว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่คอยปกป้องทั้งคู่เรียกว่ามี back ดีอะไรแบบนั้นฮะอาญาและบาเยกนะครับก็เลยตัดสินใจได้เด็ดขาดแล้วว่าถ้าอย่างนั้นเรามาตั้งตี้ของเรากันเองบ้างดีกว่าไม่ต้องไปง้อใครนะฮะก็เลยตั้งขึ้นมาชนกับพวกภาคีโบราณไปเลยนะครับผมแล้วในที่สุดภาคีผู้เร้นกายหรือก็คือ Hidden One เนี่ยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นณจุดๆนั้นนั่นเองฮะแล้วทั้งสองคนนะครับก็แบ่งหน้าที่กันไปนะครับตัวบาเยกเนี่ยอยู่อียิปต์แล้วก็ไปฆ่าฟลาวิอุสส่วนอาญาเนี่ยจะพาสมาชิกภาคีสองคนนะครับก็คือบรูตุสแล้วก็ลองไจนัสนะครับไปกรุงโรมไปที่โรงละครปอมเปในวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับช่วงเวลาที่ซีซ่าใกล้จะประกาศตัวเองเป็นเผด็จการตลอดชีพนะครับพอไปถึงที่นั่นนะฮะอาญาก็สั่งบรูตุสกับลองไจนัสไปถ่วงเวลาซีซ่าก่อนเลยไปเดี๋ยวเธอจะขอเคลียร์กับเซปติมิอุสก่อนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าอาญาเนี่ยเป็นฝ่ายชนะและก็ได้ล้างแค้นให้กับลูกชายได้สำเร็จนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็ตามเข้าไปถึงลานที่ซีซ่ากำลังพูดชักจูงสภาเรื่องแต่งตั้งตัวเองให้เป็นเผด็จการตลอดชีวิตนะฮะพอเห็นช่องเหมาะๆนะครับอาญาก็ไม่รีรอเลยฮะเสียบมีดเข้าหลังซีซ่าแบบมิดด้ามฮะมิดโคนกันเลยทีเดียวตามมาด้วยบรูตุสกับคนอื่นๆนะฮะรุมแบบจ้วงจบชีวิตเผด็จการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกซึ่งถ้าใครนะครับอยากรู้ชีวประวัติคร่าวๆของมหาบุรุษจูเลียสซีซ่าคนนี้เพิ่มเติมนะฮะเราเคยทำ Ubitopia เกี่ยวกับเขาโดยเฉพาะนะครับในชื่อตอนมหาบุรุษมหาเผด็จการนะครับผมสามารถไปตามลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างคำอธิบายได้เลยนะครับ กรณีของอาญานะฮะจะพิเศษกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับเพราะว่านอกจากจูเลียสซีซ่าแล้วก็ยังมีคลีโอพัตรานะครับที่อาญาเนี่ยไปมีส่วนร่วมในการสังหารด้วยนะครับคือไม่เชิงว่าอาญาเนี่ยเป็นคนลงมือฆ่าตรงๆนะครับแต่ว่าเป็นคนมอบยาพิษให้กับคลีโอพัตรากินเพื่อฆ่าตัวตายมากกว่าเพราะว่าเหตุการณ์หลังจากซีซ่าตายไปสักพักหนึ่งเนี่ยกองกำลังของออกตาเวียนนะครับก็ทำศึกใกล้จะมาถึงกรุงอเล็กซานเดรียซึ่งดูยังไงนะครับฝ่ายมาร์คแอนโทนีแล้วก็คลีโอพัตราเนี่ยก็ไม่น่าจะชนะอยู่แล้วนะครับก่อนตายครับคลีโอพัตราก็ขอให้อาญาในฐานะคนรู้จักกันเนี่ยช่วยเอาซีซาเรียนลูกของคลีโอพัตรากับซีซ่านะครับไปฝึกเป็นมือสังหารด้วยอาญาก็ยอมตกลงด้วยตามนั้นนะครับแล้วก็พาซีซาเรียนหนีไปส่วนคลีโอพัตราก็กินยาฆ่าตัวตายครับผมสำหรับชื่อ Amunet นี้นะครับเป็นชื่อที่อาญาเนี่ยตั้งไว้เป็นนามแฝงของตัวตนใหม่หลังจากก่อตั้งภาคีไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับและว่ากันว่ามีเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่รู้ชื่อจริงของนางถ้าใครเอ่ยถึงชื่อจริงนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนลงโทษถึงตายได้เลยทีเดียวฮะเรื่องราวของอาญานะครับความจริงมันยังมีอีกหลายเรื่องที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราจะเก็บเอาไว้คุยกันในตอนที่มันเกี่ยวข้องกับภาค Origin ตรงๆกันจะดีกว่านะครับ เอาละครับวันนี้เราก็พาไปรู้จักกันครบหมดแล้วนะครับกับมือสังหารในตำนานทั้งหกที่วีรกรรมแต่ละคนเนี่ยดุๆกันทั้งนั้นเลยนะครับเหมือนกับคำพูดที่บอกว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ว่าตำนานเนี่ยอยู่ตลอดไปนะครับ เอาละครับสำหรับคนที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะฮะก็ต้องกราบขอบพระคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราเล่นเรื่อง Assassin's Creed ไปสองตอนติดเลยแบบแน่นๆนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราน่าจะไปเกมอื่นของ Ubisoft กันบ้างดีกว่านะครับแต่ว่าจะมาในหัวข้อไหนนะครับขอให้ติดตามทางช่อง YouTube ของ Ubisoft Thailand เอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ